สวัสดีครับน้องๆวันนี้มาพบกับช่องArmchar Official อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่จะมาแกะกล่อง ผลไม้พี่บอกตามตรงเลยนะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่พี่เคยกินพี่ไม่เคยกินเลยก็เลยสั่งมา ดูดีกว่าครับว่าเป็นอะไร สวัสดีปีใหม่มาด้วยร้านนี้ส่งจริงนะจ๊ะ มาดูครับว่าเป็นลูกอะไร ดัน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  ลองกินก่อน หอมฉุยเลยอ่ะเพื่อนๆว้าวดูเนื้อครับ ลูกพีชนะครับนี่เขาเรียกว่าลูกพีช ลูกพีช พันธุ์เฮอริแกน นะครับ พันธุ์เฮอริแกน นี่ครับดูนะครับมีเยอะเลยน้องๆดูข้างในครับแม่ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยว พี่จะชิมให้ดูกินกับอะไรอร่อยดีเราก็มี น้ำปลาหวาน นครปฐม นะแล้วก็ พริกเกลือลาว แล้วก็บ๊วย นะครับแล้วก็พริกเกลือธรรมดา เดี๋ยวเราไปดูเลยครับอร่อยหรือไม่ โอเคครับน้องๆเรามาต่อกันเลย นี่ครับ พี่จะชิมนะบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่พี่เคยกิน ไม่รู้อร่อยไหมนะเราไม่เคยกินเหมือนกันแม่ตุ๊กดูเนื้อข้างในเขา
ต้องแกะเปลือก
โอ้มีรสชาติหอมมากครับ เขากินทั้งเปลือกนะรู้สึกว่า
อืม
เราชิมแบบสดๆก่อนนะ กินรสชาติออกยังไงวะ จิ้มพริกเกลือดูนี่ กรอบเลยไหมตุ๊ก นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องกินด้วยนะ
อืม
ไม่กินไหนตากล้อง เราจะกินทั้งเปลือกเลยนะดูนะ ผสมไปเลยนะ รสชาติมันจะมีรสชาติแบบหวานๆนิ่มๆอ่ะ นี่นะ มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมมากไหม นี่นะลูกพีชก็ว่านะ ครั้งแรกในชีวิตเลยน้องๆที่พี่เคยกิน ดูไหมข้างในไม่ดี โบกน่าจะไม่ติดนะน้องๆนะ <laughs> โอเค เราก็เล็มเปลือกมันนิดๆนะน้องๆนะ เพื่อให้เราได้กินง่ายๆหน่อยเขาจะมีขนนะ น้ำเปล่าหวานครับ ครับ อร่อยไหมครับกินน้ำปลาหวานอร่อย เพราะว่ามันไม่เปรี้ยว มันจะออกรสหวานนิ่ม โอเคนะเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องArmchar Officialด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย